สวัสดีครับผมมีโตต้าเขาเรียกว่า TOYOTA VIOS นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับแจ่มๆแบบนี้ Vios สวยๆแบบนี้นะครับเป็นปี 2013 นะครับเครื่องยนต์ 1.5 VVTi เกียร์ออโต้นะครับเป็นตัว E นะสวยๆแจ่มๆเลยนะครับปะเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับเรียบๆเลยนะครับเห็นไหมป้ายทะเบียนเดี๋ยวจัดการเปลี่ยนกรุงเทพให้นะครับดูเลย กระจังหน้าชุบโครเมียมพร้อมนะครับไฟตัดหมอกนะครับเพิ่มเติมได้นะครับแจ้งสามารถเพิ่มเติมได้นะครับนะฮะแต่บวกเพิ่มนิดนึงนะครับแม็กคอ15นะครับล้อ RE 30นะครับสี Challenge นะครับยางพร้อมใช้เลยนะครับเห็นไหมเรียบๆนะครับมาพร้อมกับ detail แบบว่านะครับมีกันศาสตร์ฟิล์มใหม่ให้พร้อมเลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับเรียบๆนะครับเห็นไหมนะฮะดูนะฮะพร้อมใช้แน่นอนพี่ช่วงลงช่วงล่างนี่เราเงาวิ้งวิ้งเลยพี่นะครับดูดีไซน์ด้านหลังนะครับเรียบๆนะครับเห็นไหมนะฮะมีนี่เห็นไหมแผ่นป้ายไฟด้วยนะครับชัดเจนมีกล้องหลังให้พร้อมนะคันนี้นะครับจัดให้เลยนะครับโอ้โห นะฮะชัดเจนนะครับดูมุมนี้แบบว่าสวยดูง่ายอ่ะพี่นะครับสีแบบไม่มีตำหนิเลยนะครับรถเรานะฮะผลิตแบบว่าชัดเจนนะครับนะฮะพร้อมเลยด้านบนเนี่ยเสาอากาศเป็นคาร์บอนนะฮะชัดเจนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เรียบๆนะครับฟิล์มใหม่ทุกอย่างใหม่หมดแล้วนะครับคันนี้กระจกข้างไฟฟ้าพร้อมเลยนะครับจัดว่าเด็ดเลยนะฮะคันนี้ก็ดูง่ายสบายตาแบบนี้เลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะครับ VVTi นะครับเดิมๆเลยนะครับคันนี้เห็นไหมด้านข้างนะครับน็อตเดิมๆนะครับเห็นไหมเรียบๆนะครับโอ้โหเป็นไงพร้อมใช้เลยนะครับเอ็นอัคเดิมๆนะครับนี่โลโก้โตต้าชัดเจนนะครับเห็นไหมแบบนี้เลยนะครับโอ้โหสวยมอกชัดเจนนะครับโอ้โหสวยๆแบบนี้เครื่องนิ่งๆแบบนี้นะครับพร้อมใช้เลย ด้านในนะครับภายในนะครับประตูนะครับไฟฟ้าทั้งล็อกพร้อมนะครับล็อกกระจกล็อกเบรกฟิล์มใหม่พร้อมเลยนะครับดูคอนโซลด้านหน้านะครับพวงมาลัยแอร์แบ็กพร้อมนะครับหน้าจอ touch screen Android CarPlay พร้อมนะครับ ต่อดู map ได้นะครับดูดิคอนโซลหน้าระบบปรับอากาศเป็น manual ดิจิตอลนะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ เกียร์ออโต้พร้อมเลยนะครับคอนโซลมีแอร์แบ็กครบนะครับด้านบนเนี่ยไม้เรียบๆนะครับโอ้โหพร้อมใช้เลยนะครับนะฮะแล้วเบาะผ้าไม่เก็บความร้อนนะครับแบบนี้เลยเห็นไหมเรียบๆนะครับแล้วดูนะฮะเห็นไหมนะครับที่วางแขนนะครับไม่มีรอยด่างนะครับไปดูภายในด้านหลังกันนะครับภายในด้านหลังเริ่มตั้งแต่ข้างเลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับฟิล์มใหม่ทั้งหมดนะครับเรียบๆแบบนี้เลยนะฮะที่วางขากว้างๆแล้วก็ใส่แก้วน้ำได้นะครับเบาะผ้าไม่เก็บความร้อนนี่เห็นไหมได้น้ำเงินนะสวยงามตามท้องเรื่องเลยพี่ดูดิเรียบๆแบบนี้เลยนะฮะจัดให้เลยนะครับโอ้โหสวยงาม สำหรับคันนี้นะครับผมขอเสนอให้เลยนะครับเบาๆนะครับแบ่งปันเลยนะครับเพียง 189,000 เท่านั้นครับผ่อนเบาๆเดือนละประมาณ 4,000 กว่าตลอดสัญญาแน่นอนครับคันนี้รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ SRSC 558 นะครับนะฮะ ทักมาสอบถามได้เลยนะครับหรือว่าโทรสอบถามได้เลยนะครับนะฮะเรา ดูแลกันทุกท่านนะฮะอย่างดีแน่นอนนะครับพี่ๆมั่นใจได้เลยใครที่ชอบรถสวยแล้วถูกแล้วดีนะครับแล้วคุณภาพพร้อมใช้นะครับผมบอกได้เลยว่าพี่มาถูกทางนะครับนะเราไม่อยากให้คำว่ารู้งี้เกิดขึ้นกับพี่นะครับหวังดีเสมอนะครับกับพี่ๆทุกท่านนะครับและอย่าลืมนะครับกดติดตามน้องไว้ด้วยนะครับนะฮะเดี๋ยว EP ต่อไปจะมาอัปเดตให้ใหม่นะครับจะเป็นคันไหนบ้างนะครับสามารถ คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับว่าอยากได้คันไหนอะไรยังไงนะครับวันนี้น้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ